สวัสดีค่ะ พบกับป๊อปปี้อีกแล้วนะคะ ร้านขายรถไถมือสอง ร้าน พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ วันนี้นะคะป๊อปปี้จะมารีวิวนะคะ รถที่เพิ่งเข้าใหม่ค่ะ เป็นรุ่นคูโบต้านะคะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ห้าสิบ แรงค่ะ คันนี้นะคะ จดทะเบียนนะคะ ปี หกสาม ค่ะ จดทะเบียนปี หกสาม เล่มชุดโอนครบนะคะ อุปกรณ์ก็มี สอง ชิ้นด้วยกันค่ะ มีด้านหน้าแล้วก็ผานหลังนะคะ อุปกรณ์ สอง ชิ้น ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหา ห้าสิบ แรงนะคะ ก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ร้านเราค่ะ ร้าน พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์แปดหนึ่ง ค่ะ หกศูนย์ศูนย์ สี่เจ็ดห้าสาม อีกเบอร์หนึ่งนะคะ ศูนย์เก้าแปด ค่ะ สี่สี่สองสอง ห้าศูนย์สอง ค่ะ ร้านเรามีรถไถหลากหลายรายการนะคะ มีคูโบต้ายันมาอีซูกิ หรือว่าแม็กซี่ค่ะ หรือว่าอุปกรณ์การเกษตรนะคะ ก็จะมีเครื่องตัดหญ้าผานพรวนโรตารี่ผานบุกเบิกผานขุดมันและผานยกล่องที่ร้านเราก็มีให้บริการนะคะ ร้านเราติดถนนเส้นสี่เลนค่ะ เส้นกันทรมกันทรลักษ์นะคะ ร้านเรามีสองฝั่งฝั่งโน้นที่เป็นร้านเดิมนะคะ กับฝั่งนี้นะคะ คือร้านใหม่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูรอบคันของคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ห้าสิบ แรงนะคะ คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์สี่สูบค่ะ เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังแปดเกียร์นะคะ ท่อนคลัตช์ไม่เคยตัดนะคะ เครื่องเดิมสภาพเดิม ด้านล่างค่ะ แห้งๆไม่มีรั่วซึมนะคะ ถ้าจุดไหนนะคะ มีรั่วซึมเพิ่มเติมเดี๋ยวไล่เก็บให้ใหม่นะคะ สีสันก็เป็นสีสันเดิมค่ะ สภาพเดิม ในส่วนของตัวยางนะคะ ยางหน้าทางร้านเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ยางหน้าได้ยางใหม่ ส่วนยางหลังเป็นยางที่ติดมากับตัวรถค่ะ ยางหลังก็ถือว่ายังใช้งานได้อีกยาวนาน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ ยางหลัง ชั่วโมงการใช้งาน หนึ่งพันหนึ่งร้อย ชั่วโมงนะคะ คันนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ชั่วโมง ไม่เดิมแท้นะคะ สีก็เป็นสีสันเดิม เบาะเดิมไม่ขาดนะคะ ด้านหลังเบาะก็ประมาณนี้นะคะ ก็ตามการใช้งาน หลังคาไม่รั่วไม่ซึมค่ะ หลังคาก็เป็นหลังคาเดิมนะคะ ระบบไฟใช้งานได้ทุกจุดค่ะ ในส่วนของตัวผานนะคะ ก็เป็นผานที่ติดมากับตัวรถนะคะ ผานหกใบยี่สิบสี่ค่ะ ผานหกใบยี่สิบสี่ ผานตาช้างนะคะ โครงผานก็ถือว่ายังสวยนะคะ ใบผานก็ถือว่ายังใช้งานได้อีกยาวนาน ผานหกใบยี่สิบสี่ คัดท้ายก็แน่นๆค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็แห้งๆเช่นเดียวกันนะคะ ไม่มีรั่วซึม พี ที โอ ใช้งานได้ปกติค่ะ พี ที โอ ก็ถือว่ายังใช้งานได้อีกยาวนานนะคะ พร้อมลุยพร้อมใช้งานนะคะ เข้าบ้านสวยๆค่ะ คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ห้าสิบแรง ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากเข้ามาทดสอบก็ได้เลยนะคะ ที่ร้าน พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูตัวเครื่อง เครื่องเดิมปั๊มเดิมวาล์วเดิมนะคะ น้ำไม่ดันนะคะ เครื่องไม่ไอค่ะ น้ำไม่ดันเครื่องไม่ไอนะคะ พร้อมลุยพร้อมใช้งานนะคะ พี ที โอ ใช้งานได้ปกติค่ะ ปรับอีกเกียร์หนึ่งนะคะ ใช้งานได้ปกติค่ะ พร้อมลุยพร้อมใช้งาน คันนี้นะคะ จดทะเบียนนะคะ ปี หกสาม ค่ะ จดทะเบียนปี หกสาม เล่มชุดโอนครบนะคะ อุปกรณ์ก็มีสองชิ้นด้วยกันค่ะ มีด้านหน้าแล้วก็พานหลังนะคะ ราคาค่ะ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ราคาเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ หากลูกค้านะคะ สนใจอยากสอบถามค่ะ โทรติดต่อโทรศูนย์แปดหนึ่งค่ะ หกศูนย์ศูนย์ สี่เจ็ดห้าสาม แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะคะ ศูนย์เก้าแปด ค่ะ สี่สี่สองสอง ห้าศูนย์สอง ค่ะ ร้านเราร้าน พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ค่ะ ถ้าวันนี้นะคะ ป๊อปปี้ทำผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ค่ะ ก่อนจะจบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ป๊อปปี้ด้วย ก็สำหรับวันนี้นะคะ ป๊อปปี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ